เมนูแกงหน่อไม้สด หน้าฝนนี่ต้องจัดเลยค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็หั่นหน่อไม้เนาะ หน่อไม้นี่ก็ต้มไว้จักสองน้ำแล้วให้มันจืด แล้วก็ผักที่เฮาอยากใส่ก็พวกบักอึ พวกเห็ด จากนั้นก็ตั้งน้ำใบย่านาง แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงก็มีพริก ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงเท่านั้นล่ะค่ะ พอน้ำเดือดเฮาก็เริ่มใส่หน่อไม้ลงไปก่อน หน่อไม้ที่เฮาฝานไว้แล้วเนาะ หน่อไม้สดจากสวนหลังบ้าน จากนั้นก็ใส่ผักที่มันสุกยากที่สุดลงไปก็คือบักอึค่ะ บักอึมันคักเจ้านี้ แล้วก็ตามด้วยพวกเห็ดที่สุกยากๆ แหน่ พอใส่ผักพวกนี้แล้วเราก็ต้องรอจักพักหนึ่ง แล้วก็จั่งใส่ผักชนิดอื่นที่มันสุกง่ายกว่า ก็อย่างเช่นพวกเห็ด เห็ดที่มันสุกง่าย แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็หมากกระเจี๊ยบ พอมันเริ่มสุกจักหน่อย เฮาก็หยุมลูกโดดใส่จักหน่อยเนาะ ให้มันเป็นสีสัน ไผมักเผ็ดก็จะได้ใส่ลูกโดดไปเลย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ปลาแดกขวดก็ได้ ปลาแดกดิบก็ได้ค่ะ แล้วก็คน แล้วก็ชิมตามที่เฮามักเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาแป้งมันผสมน้ำ ใส่ลงไปขณะที่น้ำมันกำลังเดือดๆ แล้วก็รีบคนเนาะ ให้มันเป็นน้ำแบบข้นอัวๆ เป็นตาแซ่บ แล้วก็ใส่ผัก ปิดท้ายด้วยผักก็คือผักขากับใบผักอีตู่เนาะ โอ้ย หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ คนเฮ็ดยังน้ำลายไหลเลยจ้ะ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งวงได้เลยจ้า มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า